สวัสดีครับ ผมชื่อธนากร หาญวิรุฬห์ รหัสพระอริยะ หกหกศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งสอง ผมเข้าห้องฝึกพระโสดาบัน เมื่อเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมเลือกภาพพระในการฝึกคือ ภาพพระพระพุทธโสธร ตอนที่ฝึกจับภาพพระ ผมจับภาพพระได้ชัดเจนแจ่มใส เห็นเป็นสีทองผ่องใสมาก แต่พอตั้งใจมากขึ้น กลับจับภาพพระไม่ได้เลย ผมจึงเปลี่ยนภาพพระ เป็นภาพพระสมเด็จองค์ปฐมปางปรินิพพาน ในระหว่างจับภาพพระ จะเห็นภาพพระชัดเจนบ้าง ไม่ชัดเจนบ้าง มีทั้งขนลุกวูบวาบทุกครั้ง ตั้งแต่หลังไล่ขึ้นไปที่ศีรษะ บางครั้งมีอาการขนลุกวูบวาบ ตั้งแต่คอไปที่ศีรษะ และสุดท้ายอาการขนลุกวูบวาบก็มาหยุดที่ศีรษะ มีครั้งหนึ่ง ขณะจับภาพพระ สมเด็จองค์ปฐมปางปรินิพพานอยู่ ก็มีภาพหลวงพ่อฤาษีลิงดำผ่านเข้ามาในจิตในใจ และชัดเจนมาก ก็เลยจับภาพหลวงพ่อ ถามครูเจี๊ยบ ครูฝึกประจำห้อง หนึ่งห้าห้า อาการลักษณะแบบนี้ ผมควรจับภาพพระไหน ท่านก็บอกให้จับภาพหลวงพ่อเลย จากนั้นผมก็เปลี่ยนภาพพระ มาจับภาพหลวงพ่อฤาษีลิงดำแทน เนื่องจากผมทำงานประจำ เมื่อเริ่มฝึกจับภาพพระ งานก็เริ่มเยอะมากขึ้น แต่เป็นสารพัดปัญหาของงาน ก็หลั่งไหลมาที่ผม บางครั้งโทสะของผมมันก็ไว พอได้สติก็ดึงสติของตัวเองกลับมา ก็ระงับความโกรธ ดับความโกรธของตัวเองลง จากนั้น ปัญหาต่างๆก็ค่อยเบาบางลงไป ผมได้รับคำชี้แนะแนวทางการปฏิบัติจากครูเจี๊ยบ ตั้งแต่การรักษาศีลห้า กรรมบถสิบ ขอขมา ถวายชีวิต ถวายบุญ อุทิศบุญ และผมก็ได้รับคำชี้แนะการปฏิบัติจากครูที่ปรึกษา อีกท่านคือครูสิริภา ให้ตัดเรื่องความสงสัย และให้ปฏิบัติด้วยความรักความศรัทธา กราบด้วยใจด้วยความรักแบบทุ่มสุดใจ เหตุที่ผมใช้เวลานาน เพราะติดในเรื่องความสงสัย มันเป็นความสงสัยแบบไม่รู้ตัว พอตัดเรื่องความสงสัยออกไป ทุกอย่างก็ดีขึ้น ผมเริ่มต้นฝึกใหม่ แต่เป็นแบบค่อยๆเข้มข้นขึ้น ตั้งแต่เดือน พฤษภาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเจน จับภาพพระชัดเจนบ้าง ไม่ชัดเจนบ้าง แต่อารมณ์ความรู้สึกหนึ่งคือ เกิดความปิติสุขอยู่ในใจ เห็นภาพหลวงพ่อทีไร น้ำตามันไหลมันซึมออกมาเอง เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง และทุกอย่างที่อยู่ในจิตในใจที่เคยขุ่นมัว มันค่อยๆคลาย ค่อยๆโล่งโปร่งสบายมากขึ้น มองไปทางไหนเห็นภาพหลวงพ่ออยู่ตลอดเวลา และเมื่อวันเสาร์ ยี่สิบ พฤษภา เวลาทุ่มครึ่ง ผมเข้าฟังประชุม ผมเห็นรายชื่อตนเองส่งเข้าสอบจิต และคิดว่าตัวเองไม่ได้แน่ ก็บอกตัวเองอยู่ในใจว่าไม่เป็นไร เราก็ฝึกไปเรื่อยๆ ผมก็เลยตัดเรื่องที่จะได้ไม่ได้พระโสดาบันออกไป คืนนั้นสวดมนต์ไหว้พระ ขอขมาถวายชีวิต ถวายบุญ อุทิศบุญ จับภาพพระหลวงพ่อแบบเข้มข้น ทุ่มสุดใจ ด้วยความรักความศรัทธา ในความเมตตาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ จับภาพพระทีไร น้ำตามันก็ซึมไหลออกมา และเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภา ผมจึงได้รับทราบว่าผมได้พระโสดาบันครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ